นี่
ไปใครจะแชมเปิลก่อน
น็อตนี่ไงมาพี่พร้อม
น่ะเนาะเสียดาย
ต้องขนนี่มาขนนี่ก่อนมาขน
ขน
ฮะ
ขนก่อน
ไม่ต้องได้ให้ตะมอกมาวิ่งเอา
ขนก่อน
เอ้ยให้พี่น็อต
จะเสียบไปเลย
เออไปมา
นี่แหละ
มันสีเมื่อยเด้อ
พร้อม เออเมื่อยก็เมื่อย มามาพอเมื่อยแล้วอ่ะ ใช่ไหมโอ้โหหนักเหมือนกันนะ
<laughs> หนัก
พร้อมยัง
สะพายสะพาย
จะมาเสียบดีกว่ามั้ง
พร้อมยังสบายเป็นปะเนี่ยเออนี่มาอย่างนี้พร้อมยัง นี่ฮะ อันนี้มันนะเป็น เขาเรียกว่าต้นมันเหรอ ก้ามัน
ค่ะ
ก้ามะ
พันมัน
ก้ามัน
ยังไงตัดเป็นท่อนๆแล้วพี่น็อตจะโยนมันเด้อบัดนี้เด้อ
ครับเดี๋ยวจะไป นี่ฮะ ลุยครับผม ไหนๆก็มาพร้อมเหนื่อยแล้วต้องเหนื่อยให้สุด
โอ้โห คือเด้อเด้อคือเด้อเด้อเนี่ย
ถือไหม
เอาหมวกเอา
เดี๋ยวไรแม่เดี๋ยวใส่นี่
มันบ่คือได
ใส่ไปเลย
โยนยังไงอ่ะ
กะ เอา
โยนยังไงอ่ะ
อ่างอไป สายของ
ไม่ต้องใส่ดีกว่า
ฮะ
ไม่ต้องใส่เออ
ใส่ดีสวยดี
เออไม่ต้องใส่หรอก
เอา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 
อ่ะ
เออ
เอาไงโยนไงตามตามเนี่ยตามร่อง
โยนไป เออใส่คูน่ะ
ว่าน่าจะล้มแหละ
จะเดินดีๆเด้อ
นี่เหรอแม่นี่เหรอ ใส่โยนนี่เหรอโยนอย่างนี้ไหม
เออเอาทางไหนก็ได้
นี่เหรอ
เออ
แล้วทิ้งช่วงนะ
ทิ้งโอ้ย <laughs> วางมาเลยเออ
ทำไมไม่เอาไม่ไปยืนยืนข้างนี้อ่ะ
เออ
ข้างไหน
เนี่ย
โอ้ย <laughs> ไปเที่ยวหัวดาราพี่น้องเลย
ยืนข้างเนี้ยแล้วก็หยิบหยิบ หยิบอย่างเงี้ย
โอ้ย
เออ
นี่เหรอเออ
เออ
นะ
เออ
เอาไปเออสับไปเลยเออเป็นแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มมีหัวไว้ข้างหูอีกแล้วเรา
เออได้การ เออได้การโอเคน่ะ
นี่นะฮะ กว่าจะได้มันแต่ละอันนะทุกคนดูนะนี่เริ่มแรกนะฮะ
เออ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าโยนมันเลยค่ะเดินนะพี่โน้ตไปแล้วนั่นน่ะ
โยนมัน โยนมันไว้ก่อน
เออ
แล้วเอามัน
ค่อยเอา โยนมันแล้วปักดินก่อนแล้ว ตอนปลูก
บอกไม่มีไม่มีไม่มี
ตอนปลูกเรา โหหนักเลยหนักหนัก
เดี๋ยว เดี๋ยวมาเอากล้องตะมอกไปนำกันเด้อของพี่โน้ตได้ยัง
นี่ฮะ มันมันแพงก็ต้องซื้อนะนี่ฮะเรารู้แล้วครับว่าการทำมันตั้งแต่ต้น ยันที่เขาเก็บเกี่ยวได้มันลำบากแค่ไหน
อืม มันกี่เดือนเนาะพี่โน้ตเนาะ
ใช่ครับ
นั่นลำบาก
ไอ้นี่ ลำวงแห่
<laughs>
อย่างว่า ลำบากฮะนี่ขนาดเดินมาแค่ครึ่งทางฮะ ยังรู้สึกว่า หนักแล้วก็ร้อนฮะ
เออ
แล้วคนที่ทำไร่มันนะฮะที่ดูฮะถ้าเกิดเอาใหม่
ถ่ายข้างหน้านะ ค่อยกระถ่ายแต่ข้างหลังเนาะ
คนที่ทำไร่มันนะ
กิฟกิฟมาช่วยพี่น็อตหน่อยกิฟนี่
ถ้าเกิดมี พื้นที่เยอะกว่านี้จะ ลำบากแค่ไหน
<laughs> ขยับออกอีก
ลำบากลำบาก ครั้งแรกในชีวิตนะฮะที่มา
เออ
โยนมัน
บอกว่าให้เสียบให้เสียบยังไปโยน
ฮะ
หนักเด้อ เอาออกอีกทีโพด เออ นี่ดูนะเป็นงานแล้วเด้อนี่
สองพอเปล่า เฮ้ย
แม่กัน แม่กาญจนาเบิ่งลูกเจ้ามาลำบากน้ำหนูเด้อเด้อพี่เบิ่งปลูกมันเด้อเด้อ
นี่เอาศอกลงไปวัดอย่างนี้
อ่าสองมือ
อ่าวาง
อืม
ต้องลงนี่เหรอ
เออ
เสื้อก็เปลือก
ต้องซอกแล้วก็ว่าแขนนึงก็ว่าแขนนึง
เออ ยางไปเลยเขายังสิแต่งเอาดอก
เออเอากะเอาประมาณแขนนึงน่ะ
ประมาณนี้ได้เนาะ
อืม
ได้ไหมผมไม่ได้
ได้
รับไปหน่อย เออประมาณนั้นละ นี่นะกะว่าดิกะว่า
ดูคุณแม่เด้อลูกจะเฮ็ดงานแล้วเด้อนี่
ว่าการทำมันคือแค่ไหนตอนแรกยังไม่เสร็จเลยนะ
อืม <laughs>
โดนลำบาก
พี่ตายครับกิ๊บกิ๊บ ว่างจากทำข่าวมาช่วยกันทำมันกันนะเออ <laughs> มวนเธอเด้อแม่เด้อมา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 
เพิ่ง
ฮะ
เพิ่งคลิปเหมือนกันนะมันตั้งนาทีแล้ว
ยังเพิ่งลงเอง เมื่อกี้มันดีดแล้วลงขึ้นใหม่
โอเคโอเค
ไปเดี๋ยวน้องๆกลับคืนมาเนาะ เดี๋ยวเราต้องปลูกมันกันนะคะเนาะ
ไล่สดก่อน
นี่ เดี๋ยวดูก็สิเสียบไปน้ำหลังเด้อ
พ่อปักก็ปักเฉยๆอ่ะก็ปักเฉยๆนะ
ฮะ
เวลาปักก็ปักดินเฉยๆนะ
เออปักเดี๋ยวข้างนอก
รีบๆหน่อย
ปักลงไปลึกป่ะพ่อ ตาตา ตาตาตาประมาณตาตา ถ้าลึกลงนั้นแน่ หัวมันนะ
ปักประมาณสามตาไหนดูตาหน่อย ไม่ได้นี่สี่ตา
นี่ก็ได้
สามตานะมันง่อยปักโลดที่ก็ได้
นี่แหละปักได้ก็ถ้าปัก ถ้าเราปักน้อยมันจะจะโล่งอย่างเราพักนะ ถ้าหนาผม ลมแรง
ลองมันสูง
ฮะ
ลองมันสูง
ไงผม
ตามไปดูพี่น็อตกับพี่เอ
แต่คนเคยทำชิ้นแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่แล้ว
เจ้าสิปวดลายจะเด้งแมลงนะ เออ มาเบิ่งการทำนาการทำสวนของนาคาเด้อ นี่กำลังจะขึ้นมาแล้วนะไป
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องพันธุ์นะคะ
กลับไปเบิ่ง
มาปลูกมันกับป้าถอนนะคะ วันนี้มีพี่เอกับพี่น็อตมาปลูกช่วยนะคะ
ผมไม่ได้เอามา
รอบบ่ายนะคะ
นู่นเด้อครับนู่นน้องๆนักข่าวมาพี่เอกับพี่น็อตนะครับ น้องเอกับน้องน็อตนะครับ มาช่วยแกมาลองดูนะครับ ว่า วิธีชาวบ้านเขาปลูกมันกันปลูกแบบไหนนะครับ แกบอกว่าสะพายเข่งเดียวโอ้ยแทบจะเป็นลมแกบอกว่าหนักนะครับ <laughs> คนไม่เคยทำก็แบบนี้เลยเนาะครับเนาะ นู่นกำลังขึ้นมานะครับกำลังขึ้นมา เห็นไหม นี่เป็นส่วนเล็กนะครับ ที่ขุดตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ ขุดก่อนเพื่อนเลยครับหนึ่งงานครับหนึ่งงานตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆบ้านนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนกกอกให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ท่านประยุทธ์เลย
หน่อยนะ
ครับครับ <laughs> <laughs> ครับ <laughs>
ครับครับครับ <laughs> <laughs> ครับ
ออกเยอะไหม
เยอะครับผมวันนี้ วันนี้หลังเปียกหมดแล้ว <laughs>
<laughs> <laughs> เขาอยู่ว่างๆเขาไม่มีอะไรทำนะครับ พอดีตะมอกออกมาปลูกมันเขาก็เลยอยากอยากอยากรู้อยากเห็นนะครับ ว่าเขาทำแบบไหนนะครับ
ว่าจะสนุกไหมเป็นชาว
แกบอกโลละสิบบาทก็ซื้อเถอะยากลำบากแบบนี้กว่าจะได้แต่ละปีเนาะครับเนาะ <laughs>
ระวังอย่าเอาหัวลงเด้อหงายตาด้วย
นี่เห็นไหม
ไปทีละสองแถว
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไปแถวเดียวไปกลับ